ครับผมมาดู โครงนี้เป็นโครงลาวานะครับทำ body ให้เรียบร้อยแล้วเป็น body เต่านะครับ313นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนเสาเดี๋ยว ไปซื้อมายึดเองประมาณอีก 90 บาทนะฮะ เดี๋ยวถ้าใครจะเอาเดี๋ยวแชร์ลิงก์ให้นะครับ แชร์ลิงก์ให้นะครับ เป็นโครงลาวานะครับ ประมาณนี้นะฮะ โครงทำให้หมดแล้วนะจ๊ะ แล้วก็แปลงดุม 17 ถาวรให้นะครับ แล้วล้อก็จะเป็นลายนี้เลยนะจ๊ะ ล้อก็จะเป็นลายนี้ เฟืองก็จะเป็นหน้าหลังแล้ว นะครับ โครงนี้ขายอยู่ 9,900 บาทนะครับ เผื่อมีใครสนใจนะครับ เพราะว่าแปลงดุม 17 ให้เรียบร้อย ได้ล้อแบบนี้ด้วยนะครับ ได้ล้อแบบนี้ด้วย แล้วก็ได้ body ลายนี้เลยที่ทำสีมาให้เรียบร้อยแล้ว นะฮะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวซื้อเสามาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวซื้อเสามาให้ด้วย แล้วก็ส่งฟรีด้วยนะฮะ เป็นของ PR นะฮะ ทำสีให้เรียบร้อยแล้วครับ เป็น body เต่านะฮะ ประมาณนี้นะครับ คันนี้ขายอยู่ 9,900 ส่งฟรีนะครับ เผื่อใครสนใจนะครับ ทุกอย่างเบิกใหม่หมดนะ เป็นล้อ 17 ถาวรเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เห็นไหม เป็นมีเนียมนะครับ เป็นโครงเบิกใหม่นะฮะประมาณนี้ โอเคครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาครับ